สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พามาดูรากมะพร้าวนะครับ ว่ามันมีเยอะหรือเปล่านะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้เวลานานในการโชว์รากนะครับ ก็เพราะว่ามันรากไม่เยอะนะครับ รากมีไม่เยอะแล้วก็รากรากน้อยนะครับ รากยังไม่แก่นะครับ เหตุผลที่เราต้องครอบไว้นานนะครับ ครอบอีกชั้นหนึ่งไว้นานนะครับ สักประมาณ ห้า เดือน หก เดือนนะครับ หรือว่า เจ็ด เดือนนะครับ รากถึงจะค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าต้นยังไม่ถึงนะครับ หรือว่าใบยังไม่แตกนะครับ ใบจริงไม่มานะครับ ใบจริงไม่มาก็รากไม่เยอะนะครับ รากไม่แก่นะครับ นี่ครับ ถามว่าทำไมต้อง ห้าหก เดือนนะครับ มันต้องใช้เวลานานเนาะนะครับ แล้วก็อย่างเช่นต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็รากมีไม่เยอะแล้วครับผม นี่มีสัก สองสาม รากนะครับ สี่ห้ารากประมาณนี้ครับ นี่ครับ รากยังไม่ครอบกะลาเลยครับ ถ้ารากมันล้อมกะลา มันก็จะดูสวยงามนะครับนี่ครับ รากก็มีน้อยๆครับ นี่ไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็รากยังไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่นะครับ ก็ลองเช็คลองดูครับ เช็คดูว่ารากเยอะหรือเปล่า ถ้ามีไม่เยอะครับ หรือว่าเป็นสีขาวอยู่เนี่ยก็รากยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ มันถึงจะแก่แล้วก็รากไม่เหี่ยว เวลาโชว์รากมันจะไม่เหี่ยวนะครับ นะครับ แบบนี้ก็โชว์ได้ครับ โชว์รากได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ผ้าคลุมไว้ก่อนนะครับ ใช้ผ้าคลุมไว้ตลอดนะครับ เวลาจะโชว์จะถ่ายรูปก็เปิดผ้าออกนะครับ นะครับ แต่ว่ารากมีไม่เยอะครับผม ไม่เยอะนะครับ มีรากใหญ่ประมาณ สามเส้น สี่เส้นนี่แหละครับ นี่ครับแล้วก็ต้นก็ไม่โตนะครับ ต้นก็ยังไม่โตแล้วก็อายุยังไม่ได้นะครับผม นี่ครับ ก็เลยโชว์รากไม่ได้ครับผม โชว์รากยังไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องถมไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ครับอันนี้ผมก็รดน้ำทุกวันนะรดน้ำทุกวันแล้วก็ ไม่ได้ขาดน้ำเลยครับ ดินก็ชุ่มตลอดนะครับเนี่ย รากก็ยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ถมไว้ก่อนครับถมไว้ก่อน เดี๋ยวพอถึงเวลาเราค่อยมาเปิด มาเปิดเอาน้ำฉีดล้างรากดีๆ โชว์รากนะครับผมเป็นรากคุมกะลาเนาะนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว คราวหน้าค่อยมาเปิดดูกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาดูต้น ที่ผมตัดนะครับผม ตัดครึ่งนะครับไม่ตัดครึ่งหรอก ตัดประมาณสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วสามนิ้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ยอดใหม่พุ่งขึ้นมานะครับ ยอดใหม่กำลังพุ่งครับ นะครับ ยอดใหม่ครับก็ ไม่สูงแล้วนะครับยอดใหม่ครับ นะครับ เวลากรีดเอาเยื่อออกนะครับผมก็สังเกตตรง เยื่อตรงนี้ครับ มันสูงขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ กรีดลงมานะครับ กรีดลงมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ รออันนี้มันสูงขึ้นไปนะครับ รอเยื่อมันสูงขึ้นไปนะครับ นะครับ ประมาณสัก ห้าวันหกวันก็สูงแล้วครับเยื่อนะครับ นี่ก็เป็นแปลงผักครับผมเป็นแปลงผักกะหล่ำครับ ก็ปีนี้เอากะหล่ำกะหล่ำลงข้างบ้านครับผม นะครับก็ปลอดสารพิษครับผม <laughs> แต่ก็แตนกินใบนะครับ เหมือนเดิมครับผมนะครับกะหล่ำปลีนะครับ กะหล่ำปลีก็ถามว่าทำไมถึงปลูกห่างขนาดนี้ครับ การปลูกทีปลูกห่างมันก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดนะครับผมถ้าเราปลูกห่างเราก็จะได้หัวที่มันใหญ่ขึ้น ถ้าเราปลูกที หัวมันก็เล็ก เพราะว่ามันเบียดกันมันเบียดเป็น อิงกันนั่นเองครับ เพราะหัวกะหล่ำมันต้องใช้พื้นที่ในการบานออกนะครับ บานออกบางออก ในการบานออกนะครับ ซึ่งถ้ามันถี่เกินไปมันก็จะทำให้มันเบียดกันแล้วหัวจะเล็กนะครับผม นะครับถ้าเราปลูกห่างเราจะได้หัวที่มันใหญ่นะครับ หัวใหญ่น้ำหนักก็เยอะนะครับผมนะครับ ปีนี้ก็ปลูกช้าไปครับผมปลูกช้าไปนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องปลูกตั้งแต่ ตุลานะครับผมตุตุลานะครับ นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรือนนะครับผมที่ผมถ่ายทุกวันนะครับ <laughs> ก็อยู่ข้างบ้านนะครับผมนะครับกะหล่ำปลี นะครับ นะครับ ก็ใช้ เศษฟางครับมาคลุมดินไว้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นโรงเรือนที่ผมถ่ายคลิปให้ดูกันข้างในนะครับ เป็นถ่าย การทำบอนไซข้างในข้างในนะครับ ก็ กันแดดพรางแดดนะครับ นะครับ ก็ยังปลูกเหมือนเดิมครับผม ปลูกกล้วยปลูกอะไรเหมือนเดิมครับ ปลูกกล้วยปลูกมะละกอครับ สารพัดนะครับผมในข้างบ้านนะครับ ก็มีหลายอย่าง แต่ว่ามีไม่เยอะครับผม หลายอย่างแต่ไม่เยอะ เพราะว่าพื้นที่น้อย ครับ ข้างบ้านก็พื้นที่ก็จำกัดนะครับผม นี่ครับก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ บ่อแม่พันธุ์ผสม พันธุ์กบ ครับ เอาไว้เวลา ถึงฤดูกาลฝนใหม่มาก็ปีหน้าครับผม ปีหน้าก็ทับอีก นะครับ จับกบมา ลงบ่อผสมพันธุ์ นะครับ นี่ก็เป็นบ่อ แม่พันธุ์นะครับผม เอาไว้ เวลา ฝนตกมาแล้วก็ จับมาผสมพันธุ์กันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบริเวณ ข้างบ้านฝั่งทางด้าน ขวามือ นะครับ ด้านขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะจะเป็นขวามือนะครับ ถ้าเราหันหน้าออก หน้าบ้าน จะเป็นซ้ายมือนะครับ เพราะว่าด้าน ซ้ายมือจะเป็นการ เปิดร้านอาหาร ร้านหมูกระทะข้างบ้านฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ปลูกผักปลูกมะละกอต่างๆครับผมนะครับ แล้วก็อนาคตตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับผมก็เลย ไม่ได้ปลูกอะไรตรงกลางไว้ครับ ตรงกลางก็เอาไว้ปลูกผัก ขอบๆก็ไปปลูกมะละกอนะครับ ปลูกกล้วยต่างๆนะครับนี่ครับ ก็เป็นพื้นที่ข้างบ้านครับผมตรงนี้ครับ นะครับ อ่า นี่ครับพาดูมะละกอครับผม ก็ อ่าเริ่มสูงแล้วครับผม ตอนแรกก็เตี้ยๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ